ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง F-16 ของไทยเราทำไข่ตกเข้าไปลึกถึง 72 กิโลเมตร ติดกับจังหวัดพระตะบองและเสียมราฐเลยทีเดียว บอกได้เลยว่ารอบนี้ไม่มีจำกัดวงครับ คุกคามตรงไหน ไปถึงตรงนั้น ถ้าเขมรกล้าใช้ PHL 03 แล้วก็ผมว่าพนมเปญเตรียมตัวได้เลยครับ วันที่ 16 ธันวาเข้าวันที่ 9 ของการรบแล้ว ช่องอานม้าเรายึดได้เบ็ดเสร็จปักธงชาติเป็นที่เรียบร้อย แต่เขมรยังคงกระหน่ำมาอย่างไม่หยุดครับ และล่าสุดที่ตราดมีการจับตัวชาวเขมรคาดว่าเป็นไส้ศึกรายละเอียดเป็นยังไงเรามาไล่เรียงกันไปทีละประเด็นครับ
ทหารไทยเรานี่จัดหนักเลยค่ะ ยึดคืนพื้นที่กันรัวๆ
ใช่ครับ เรื่องนี้ต้องปรบมือให้ทหารไทยเลย ล่าสุดเมื่อเย็นวันที่ 15 ธันวาคม ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงครึ่ง ทหารจากกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 หรือร17,002 จากค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปาง หน่วยนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้ว ได้เปิดปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ นั่นคือเนิน 677 และเนิน 500 บริเวณช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วต้องบอกว่าจุดนี้มันสำคัญมากครับ เพราะเนิน 677 กับเนิน 500 เนี่ย มันเป็นจุดสูงข่มทางยุทธวิธี ใครคุมยอดเนินได้ก็เหมือนนั่งอยู่บนหอคอย มองเห็นข้าศึกด้านล่างได้หมด จะยิงปืนใหญ่หรือชี้เป้าก็แม่นยำ ฝ่ายเขมรเนี่ยพยายามระดมยิงจรวด BM-21 เข้ามาแบบปูพรม หวังจะยึดคืนให้ได้ แต่ทหารไทยเราใจสู้กว่าครับ บุกฝ่าดงกระสุนขึ้นไปตีจนแตกกระเจิง พอเรายึดคืนได้ปุ๊บ ทหารกล้าของเราก็จัดการเชิญธงชาติไทย ขึ้นสู่ยอดเสาเหนือเนินทั้งสองแห่งทันที โบกสะบัดประกาศอธิปไตยกันไปเลย
อ่า
แล้วนอกจากธงบนยอดเสาแล้ว ทหารเรายังส่งโดรนติดธงชาติไทย บินว่อนเหนือสมรภูมิช่องอานม้าด้วย เพื่อเป็นการเทิดเกียรติวีรบุรุษผู้สละชีพในสมรภูมินี้ด้วย เป็นสัญลักษณ์ว่าการเสียสละของพวกเขาไม่สูญเปล่า เราทวงคืนแผ่นดินมาได้แล้ว
แล้วงานนี้เรายึดของกลางได้เพียบเลยนะคะ
โอ้โห เรื่องนี้แหละครับทีเด็ด พอทหารเราเคลียร์พื้นที่บนเนิน 500 ได้ ก็ไปเจอคลังแสงที่ฝ่ายโน้นทิ้งไว้ตอนหนีตาย เป็นอาวุธสัญชาติจีนล็อตใหญ่เลยครับ อย่างแรกที่เจอคือกระบอกบรรจุลูกระเบิดขนาด 82 มิลลิเมตร รุ่น 65 ของจีน พร้อมกระสุนอีกเพียบ แล้วก็ยังมีเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังแบบพกพา
โอ้โห
ซึ่งจรวดเนี่ยมันคือรุ่น Norinco PF89 หรือ Type 89 ครับ ผลิตโดยบริษัท Norinco ยักษ์ใหญ่ค้าอาวุธของจีน เจ้านี่มันอันตรายมากครับ เป็นกระบอกไฟเบอร์กลาส น้ำหนักเบาแค่3กิโล7ขีดทหารราบแบกวิ่งได้สบายๆ เป็นแบบยิงแล้วทิ้ง เหมือนอาวุธใช้แล้วทิ้ง แต่ประสิทธิภาพมันนี่คือระยะยิงหวังผล 200 เมตร ไปไกลสุดถึง 400 เมตรเลยทีเดียว
แล้วมันมีกี่แบบคะ เห็นว่ามีหลายรุ่นเลย
ที่ยึดได้นี่ครบเซตเลยครับ มีทั้งรุ่นธรรมดา PF89 และ PF89A ที่หัวรบเป็นระเบิดแรงสูงเจาะเกราะ เอาไว้ยิงพวกรถหุ้มเกราะเบาๆ แล้วก็ยังมี PF89B รุ่นนี้หัวรบเป็นแบบแทนเดมหรือหัวรบ 2 ชั้นครับ ชั้นแรกเจาะเกราะกันระเบิด ชั้น 2 เจาะเกราะเหล็ก ออกแบบมาเพื่อทำลายรถถังที่มีเกราะปฏิกิริยา ERA โดยเฉพาะ ยังไม่พอนะครับ ยังมีรุ่น WPF 891 และ 2 ที่หัวรบเป็นแบบเทอร์โมบาริก หรือระเบิดเชื้อเพลิงอากาศ พอยิงเข้าไปในบังเกอร์หรือตึก มันจะพ่นละอองเชื้อเพลิงและจุดระเบิดตู้มเดียว สร้างแรงอัดอากาศมหาศาล โอ้โห ใครหลบอยู่ข้างในนี่คือไม่เหลือครับ
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเราก็เพิ่งยึดขีปนาวุธราคาแพงไปนะคะ
ใช่แล้วครับ อันนั้นเนี่ยตัวท็อปเลย คือในวันที่ 14 ธันวาคม ทหารชุดเดียวกันนี่แหละ ก็เพิ่งไปยึดแกม 102 LR มาได้ ซึ่งเจ้านี่มันคือขีปนาวุธต่อสู้รถถังนำวิถียุคที่ 5 ของจีน ทันสมัยที่สุดในตอนนี้ ราคาลูกหนึ่งเนี่ยตีเป็นเงินไทยก็ปาเข้าไป3ล้าน5แสนบาทเลย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นระบบยิงแล้วลืมครับ คือล็อกเป้าแล้วกดปุ่มยิง ปล่อยมือได้เลย จรวดมันจะหาเป้าเอง แล้วก็ยังมีโหมด Top Attack ที่พอยิงไปแล้วจรวดมันจะพุ่งขึ้นฟ้า แล้วดิ่งลงมาเจาะรถถัง ซึ่งเป็นจุดที่เกราะบางที่สุด ดีนะครับที่ทหารเราไปยึดมาได้ก่อน ถือว่าตัดเขี้ยวเล็บสำคัญเขมรไปเลย
เห็นด้วยเลยค่ะ แล้วเรื่องปฏิบัติการทางอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าได้ใจคนไทยแน่นอน เครื่องบินเราเนี่ยบินเข้าไปลึกมากครับ เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม กองทัพอากาศไทยเราจัดหนักส่ง F-16 บินข้ามแดนเข้าไปปฏิบัติการถล่มลึก หรือ Deep Strike ครับ เป้าหมายคือคลังอาวุธและคลังกระสุนของกองทัพเขมร ที่อำเภอพระเนตรพระจังหวัดบันทายมีชัย
ซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดพระตะบองและเสียมราฐ
จุดนี้เนี่ยมันอยู่ลึกเข้าไปจากชายแดนไทยถึง 72 กิโลเมตรเลย
อือหือ ทำไมเราต้องบินเข้าไปไกลขนาดนั้นคะ
ในทางทหารระยะ 72 กิโลเมตรนี่มันลึกมากครับ ปกติถ้ารบกันหน้าด่านปืนใหญ่ยิงกันแค่ 10-20 กิโล แต่นี่เราส่งเครื่องบินบินข้ามหัวทหารแนวหน้าเข้าไปเลย ไปถล่มเส้นเลือดใหญ่หรือคลังเสบียงคลังอาวุธที่ซ่อนอยู่แนวหลัง เพื่อตัดกำลังครับ พอคลังระเบิดตู้มหายไป ทหารแนวหน้าเขาก็ไม่มีกระสุนเติม รบต่อไม่ได้ โอ้โห กองทัพอากาศไทยเราเนี่ยบอกเลยว่ามีศักยภาพมากครับ
แล้วพื้นที่ตรงนั้นจริง ๆ แล้วเป็นความรับผิดชอบของทัพภาคไหนคะ
ถ้ากางแผนที่ดูนะครับ อำเภอพระเนตรพระจังหวัดบันทายมีชัยของเขา จะอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้วของเรา ซึ่งพื้นที่สระแก้วเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1 หรือกองกำลังบูรพาครับ แต่การใช้กำลังทางอากาศอย่าง F-16 เนี่ยเป็นอำนาจของส่วนกลาง คือกองทัพอากาศประสานงานกับกองทัพไทย เพื่อเลือกเป้าหมายที่เด็ดขาดที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ตรงข้ามทัพภาคไหน ถ้าเป็นเป้าหมายอันตราย เราบินไปจัดให้ถึงที่ครับ
แล้ว PHL 03ใช่ไหมคะ ที่คุณเซนเคยพูดไว้ว่าจะยิงถึงเมืองหลวง ถ้าเขมรคิดจะใช้จริง ๆ เนี่ย มันจะหนักขนาดไหนคะ กรุงเทพจะโดนไหมคะ
ผมต้องบอกให้ชัดเลยนะครับว่าจรวด PHL 03 ของเขมรเนี่ยระยะยิงไกลสุดของมันอยู่ที่ 130 กิโลเมตรครับ จากชายแดนไทยเขมรมาถึงกรุงเทพระยะทางมันต้อง 3-400 กิโล ยิงยังไงก็ไม่ถึง
อ่า
แล้วถ้าสมมุติเขมรกล้าเปิดใช้ PHL 03 ยิงใส่จังหวัดชายแดนเราเมื่อไหร่ มันจะเป็นตั๋วผ่านทางให้เราจัดหนักกลับไปทันทีครับ เพราะเครื่องบิน F-16 ของเราเนี่ยมีรัศมีทำการรบไกลกว่า 500 กิโลเมตรครับ ซึ่งจากชายแดนไทยบินไปถึงเมืองหลวงเขมรอย่างพนมเปญเนี่ยระยะทางแค่ 300-400 กิโลเองครับ สบายมาก ถ้าเหตุการณ์มันไปถึงขั้นนั้น เราก็มีความชอบธรรมที่จะบินสวนกลับไปถล่มได้ลึกถึงกลางเมืองหลวงเขมรได้เลยครับ ไทยเราเนี่ยยึดหัวหาดเขาได้ทุกตารางนิ้ว
ชัดเจนเลยค่ะ
มาต่อกันด้วยเหตุการณ์ที่ตราดกันครับ ล่าสุดมีการจับตัวชาวเขมรที่คาดว่าเป็นไส้ศึกด้วย คือช่วงเย็นตอน5โมงครึ่งของวันที่ 15 ธันวาคมทหารเรือ และหน่วยความมั่นคงเขาใช้อำนาจตามกฎอัยการศึก บุกเข้าปิดล้อมและจับกุมครอบครัวชาวเขมรครอบครัวหนึ่งกลางเมืองตราดเลยครับ เพราะมีสายข่าวความมั่นคงเราสืบทราบมาครับว่า ลูกเขยของบ้านนี้เนี่ยมียศเป็นถึงพันตำรวจโท เป็นผู้พันหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนของเขมรเลยทีเดียว ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเป็นไส้ศึกแฝงตัวมาหาข่าว หรือใช้บ้านนี้เป็นฐานส่งข่าว พอเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปยึดโทรศัพท์มือถือมาตรวจสอบ 4 เครื่อง ก็เจอแจ็คพอตครับ พบประวัติการแชทคุยกับนายตำรวจยศผู้พันคนนั้นจริง ๆ แต่พอจวนตัวปุ๊บ ทั้งฝั่งโน้นก็รีบบล็อกไลน์หนีทันที โอ้โห นี่มันมีพิรุธสุดๆ ครับ
และทางคนถูกจับเขาแก้ตัวว่ายังไงคะ
ก็อ้างน้ำขุ่นๆตามสูตรครับ บอกว่าทะเลาะกันเรื่องชู้สาวเลยบล็อกไลน์หนีผัว ไม่ได้มีเรื่องลับลมคมในอะไรเลย แต่เจ้าหน้าที่เราก็ไม่เชื่อครับ เรื่องความมั่นคงจะมาอ้างเรื่องผัวเมียตบตีกันไม่ได้
กฎอัยการศึกนี่เด็ดขาดจริง ๆ นะคะ
ใช่แล้วครับ ภายใต้กฎอัยการศึกเนี่ยทหารมีอำนาจเต็มที่ สามารถตรวจค้นบ้าน รถ หรือตัวบุคคลได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องรอหมายศาล และที่สำคัญคือสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบสวนได้นานถึง 7 วัน โดยไม่ต้องตั้งข้อหา เพื่อรีดความจริงและตัดวงจรการข่าว นี่แหละครับ ยาแรงที่ต้องใช้จัดการพวกหนอนบ่อนไส้ในช่วงสงคราม
ถือว่าเหมาะสมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ถูกต้องครับ ทหารไทยเรากำลังปกป้องแผ่นดินและพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ และล่าสุดก็มีทหารไทยเราก็สละชีพอีกแล้วครับ เมื่อช่วงทุ่มตรงของวันที่ 15 ธันวาคม 2568 เราได้สูญเสียทหารกล้าไปอีกหนึ่งนาย คือจ่าสิบเอกกฤษดาหรือจ่าดูไบครับ เป็นกำลังพลสังกัดกองบัญชาการทหารราบที่ 3 กรมทหารทหารราบที่ 3 หรือร3003 จากค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนมครับ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 แถวชายแดนบุรีรัมย์
จาดูไบเนี่ยเขาทำหน้าที่สำคัญมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ จ่าดูไบเขาทำหน้าที่เป็นนายสิบพยาบาลหรือหมอสนาม หน้าที่ของแกไม่ใช่การยิงข้าศึก แต่คือการวิ่งฝ่าดงกระสุนเข้าไปหาเพื่อนทหารที่บาดเจ็บ เพื่อปฐมพยาบาลและยื้อชีวิตพี่น้องทหารให้รอดกลับบ้าน แกเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่กลางสมรภูมิเลยครับ ถือเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลูกผู้ชายคนหนึ่งเลย
ค่ะ
การเสียสละของจ่าดูไบคือการเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย และความปลอดภัยของประชาชนไทย เขาเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อให้พวกเราได้นอนหลับสบาย ขอสดุดีดวงวิญญาณของวีรบุรุษผู้กล้า ผู้ไม่เคยทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวจ่าด้วยครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ